ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ วันนี้เป็นวันที่2ของการมา เดินหาห้องนะครับผม ที่แฟลตการเคหะร่มเกล้านะครับผม เดือนมิถุนายนนะครับเดือนนี้นะครับเป็นวันที่2แล้วนะครับเมื่อวาน เดินไปทั้งหมด12ตึกนะครับซึ่งวันนี้ก็ เป้าหมายที่จะเดินไว้ก็คือ11ตึกนะครับผมยังไงก็เป็นกำลังใจดาวดินถิ่นเมืองเลยด้วยนะครับผมเริ่มต้นที่ตึกที่1เลยนะครับตึก11นี่เลยนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ มาลุยกันต่อนะครับตึกที่2ของวันนะครับ ตึก10นี่เลยนะครับ ตึก10นะครับผม เป็นตึกที่2ของวัน ที่2แล้วนะครับ เดินดูแฟลตเคหะร่มเกล้าครับ ไปลุยกันเลยครับบ๊ายบาย ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ มาลุยกันต่อนะครับตึกที่3ของวันนี้นะครับ ตึก9เลยนะครับผมนี่ แฟลตการเคหะร่มเกล้านะครับ ไปแล้วครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ มาต่อกันตึกที่4ของวันนี้นะครับ คือตึก8นะครับ แฟลตการเคหะร่มเกล้านะครับตึก8นะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ มาลุยกันต่อนะครับ ตึกที่5ของวันแล้วนะครับ ก็คือตึก7นี่นะครับ ด้านหน้านะครับ ตึก7นะครับ ไปแล้วครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยครับ มาลุยกันต่อนะครับตึกที่6ของวันนี้นะครับผม วันที่2ของการมา เดิน หาห้องนะครับแฟลตเคหะร่มเกล้านะครับ เป็นตึกนี้เลยนะครับตึก6ครับ นี่นะครับผม โอเคไปแล้วครับบ๊ายบาย ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ ตึกที่7ของวันแล้วนะครับผม ตึก5นะครับ นี่เลยนะครับตึก5นะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวไปลุยต่อกันเลยครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับมาต่อกันที่ตึกที่8นะครับของวันที่2แล้วนะครับของการมาเดินหาห้องนะครับที่แฟลตการเคหะร่มเกล้านะครับ ตึก4นะครับผมนี่นะครับ โอเคนะครับไปแล้วครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับไปต่อกันที่แฟลตการเคหะร่มเกล้านะครับตึกที่9แล้วนะครับของวันนี้นะครับ คือตึก3นะครับ บรรยากาศรอบตึกนะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ มาลุยกันต่อนะครับตึกที่10ของวันที่2แล้วนะครับนี่ ก็คือตึก2นะครับนี่ หมายเลข2เลยนะครับ โอเคนะครับไปแล้วครับบ๊ายบาย ดาวดินถิ่นเมืองเลยนะครับ มาลุยกันต่อนะครับ วันที่2นะครับตึกสุดท้ายของวันนี้นะครับคือ นะครับตึกที่11นะครับผมของวันนี้เลยนะครับก็คือตึกนี้เลยนะครับ ตึก1นะครับ นี่นะครับ ตึกหมายเลข1นี่นะครับ ดาวดินถิ่นเมืองเลยก็ขอบคุณนะครับทุกท่านเลยนะครับที่ติดตามเป็นกำลังใจให้ดาวดินแล้วก็ นะครับมีห้องนะครับบ้านนะครับที่ดินนะฝากขายก็โทรมาสอบถามดาวดินถิ่นเมืองเลยได้นะครับก็ มีบริการรับฝากขายนะครับหรือว่าซื้อก็มีให้เลือกเหมือนกันนะครับ ไปแล้วครับบ๊ายบาย